สวัสดีค่ะ พวกเราจะพาไปรู้จักโครงสร้างโลกกันนะคะ ไปฟังกันเลย
เปลือกโลกเป็นเปลือกแข็งชั้นนอกสุดของโครงสร้างโลก และเป็นส่วนประกอบชั้นบนสุดของธรณีภาค เปลือกโลกกับเนื้อโลกชั้นบน มีมวลคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรโลกทั้งหมด เปลือกโลกมีลักษณะที่แตกแยกออกจากกันเป็นแผ่น เพื่อที่จะสามารถระบายความร้อนจากภายใต้สู่อวกาศ อุณหภูมิของเปลือกโลกจะแปรผันตรงกับความลึกของเปลือกโลก โดยมีอัตราส่วนอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสต่อ หนึ่ง กิโลเมตร หากขอบเขตนั้นมีเนื้อโลกอยู่ข้างในใต้อุณหภูมิจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ ร้อยถึงหกร้อย องศาเซลเซียส องค์ประกอบเปลือกโลกมีสองชนิด หนึ่ง เปลือกโลกภาคพื้นทวีปหนาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ประกอบหินที่มีความหนาแน่นน้อยอย่างพวกเฟลซิก เช่น หินแกรนิต สอง เปลือกโลกภาคพื้นสมุทรหนาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร ประกอบหินที่มีความหนาแน่นอย่างพวกเมฟิก เช่น หินบะซอลต์ หินไดอะเบส และหินแกบโบร
เนื้อโลก เนื้อโลกเป็นส่วนที่อยู่ถัดลงไปจากเปลือกโลก หนาประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ส่วนบนสุดของเนื้อโลกประกอบด้วยหินเนื้อแข็งที่เย็นตัวบางส่วนมีความเปราะและแตกเป็นแผ่น เนื้อโลกส่วนบนรวมตัวกับเปลือกโลกเรียกว่าธรณีภาค หนาประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ฐานธรณีภาคถัดลงไปจากธรณีภาคลึกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นหินที่ร้อน มีความอ่อนตัวและยืดหยุ่นแบบพลาสติก ถัดลงไปจากฐานธรณีภาคเป็นเนื้อโลกส่วนล่าง ลึกประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เป็นหินที่ร้อนมาก ประกอบด้วยแมกนีเซียม เหล็ก และซิลิคอน แก่นโลก เป็นส่วนที่อยู่ลึกสุด หนาประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิล มีความหนาแน่นมาก แบ่งเป็นสองชั้น หนึ่ง แก่นโลกชั้นนอก เป็นชั้นที่ของเหลวร้อนจัด ประกอบด้วยเหล็ก นิกเกิล ขณะที่โลกหมุน แก่นโลกส่วนนี้จะเคลื่อนรอบๆ ช้าๆ สันนิษฐานว่าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก สอง แก่นโลกชั้นใน อยู่ถัดจากแก่นโลกชั้นนอกจนถึงจุดศูนย์กลางของโลก เป็นชั้นของแข็งประกอบด้วยเหล็ก นิกเกิล
ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกับโครงสร้างของโลกกันหรือเปล่า ถ้าเข้าใจแล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกในกลุ่มมี หนึ่ง นางสาวกาญจนานนทคำจันทร์ สอง นายอิทธิพัฒน์มีอิสระ และ สาม นางสาวนริศราจโนรัตน์ พวกเราขอขอบคุณค่ะ